มาอีกแล้วค่ะ วันนี้สมพรก็มีเมนู ทอดๆมาฝากกันนะคะ เมนูวันนี้ก็คือหอยจ้อจ้อปู นะคะ นี่อันนี้ยังไม่ได้ทอดนะคะ ไปเลยจ้าเราไปทอดกัน นี่นะคะก็ตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไปนะคะ น้ำมันอันนี้ก็เป็นน้ำมันทอด ปลานะคะ เหลืออยู่นำมาทอดจ้อปูต่อเลยจ้า เมนูเพิ่มความอ้วนนะคะ ใครชอบกินแวะมาเลยจ้า นี่ จ้อปูอันนี้นะคะ อร่อยมากเลย นี่นะคะ เราก็นำมาทอดนะคะ จิ้มกับน้ำจิ้ม อร่อยมากๆนะคะ ใครชอบกินแวะมาเลยจ้า เมนู นี่นะคะ อร่อยอร่อยจ้า เราก็เปิดไฟอ่อนๆนะคะ ทอดไปเรื่อยๆเลยจ้า จ้อปูวันนี้นะคะก็สุกมาแล้วนะคะ เราก็มาทอด เพิ่มความอร่อย เพิ่มความหอมนะคะ ทอดให้เหลืองเลยจ้า ใครชอบกินบ้างเอ่ย อันนี้ก็ เหลือจากสารทจีนนะคะ ซื้อมาถุงหนึ่งร้อยหกสิบบาทนะคะ ก็ทอดไป ครึ่งหนึ่งนะคะ ครึ่งกว่าๆนะคะ อันนี้ก็เหลือ ก็นำมาทอดอีกรอบหนึ่งนะคะ จ้อปู นะคะ หอยจ้อ นี่จ้า ทอดไปเรื่อยๆนี่ก็เริ่มเหลืองแล้วนะคะ ทอดกรอบๆจะอร่อยนะคะ กินร้อนๆ เพิ่ม ความอ้วนนะคะ นี่จ้า ความอ้วนนะคะก็ หลีกเลี่ยงไม่ค่อยได้นะคะสำหรับ ครัวสมพรนะคะ ก็จะมีหลากหลายเมนูนะคะทำมา ฝากเพื่อนๆนะคะ ใครชอบกินก็สามารถที่จะ นำไปทำ ทานทำกินกันได้นะคะ เราก็ มีเมนูหลายๆเมนูนะคะ ผัดกะเพราแกงต้มจืด แล้วแต่ว่าวันไหนสมพรจะมีเมนูอะไรมานะคะ นี่เลยจ้า หอมๆชวนกินมากๆเลยนะคะ จ้อปูจ้า นี่นะคะ กินของทอดก็ ต้องอ้วนอยู่แล้วนะคะ ก็ใครหลีกเลี่ยงได้ก็หลีกเลี่ยงนะคะ ดูแลสุขภาพด้วย นี่จ้า เริ่มเหลืองแล้วนะคะ เราก็ เปิดไฟอ่อนนะคะ เดี๋ยวจะไหม้ซะก่อน นี่น่ากินนะคะ วันนี้สมพรก็นำมา ฝากเพื่อนๆนะคะ จ้อปูทอดจ้า นี่นะคะ ก็ทอดเหลืองประมาณนี้นะคะ ก็ชวนเพื่อนนะคะมาทานด้วยกัน ใครชอบแวะมาชิมแวะมา กินกันได้นะคะสำหรับ จ้อปูทอดจ้า วันนี้สมพรก็นำมาฝากนะคะ ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม สมพรด้วยนะคะ สมพรก็จะมีเมนูใหม่ๆมาให้เพื่อนได้ รับชมกันอยู่เรื่อยๆนะคะ นี่จ้า น่ากินมากๆเลย ก็เอาไว้พบกันใหม่ใน เมนูต่อไปนะคะ อร่อยอร่อยจ้า วันนี้สมพรก็ ขอตัวไปกินก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ